สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ เป็นสาวพม่าค่ะ เมื่อก่อนนี้ได้แค่วันละสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ได้วันละสามหมื่นบาทค่ะ มาจาก DropRich ล้วนๆนะคะ ตอนนี้เดือนเดือนนี้ได้สามแสนบาทนะคะ อันดับที่หกแล้ว โอ้ดีใจมากค่ะ หนูก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกๆคนว่านะคะ คนที่ยังลังเลอยากตัดสินใจไม่ถูกว่าเออจะทาดีทาไม่ดีเว้ยกลัวกลัวประมาณนี้ โอ้โหไม่ต้องกลัวค่ะ ขนาดพี่นะคะ เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกพูดไม่ชัดอีก ทำได้นะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าโอ้โหทำได้แน่นอนค่ะ อยู่ที่ใจนะคะ ใจอยากได้หรือเปล่า ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามาถ่ายที่DropRichเลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ อาชีพก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสาวโรงงานค่ะ เป็นสาวโรงงาน โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะ เหตุผลที่มาทำแอปพลิเคชัน DropRich เพราะว่าน้ำหวานเป็นพนักงานสัญญาจ้างค่ะ เป็นพนักงานสัญญาจ้าง จ้างทุก สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือน แล้วน้ำหวานเป็นเด็กตกงานนะคะ ตกงานบ่อยครั้งค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำ DropRich เพราะว่าน้ำหวานสมัครงาน ยี่สิบ กว่าที่ไม่มีที่ไหนรับน้ำหวานเข้าทำงานเลยนะคะ น้ำหวานเลยตัดสินใจทำแอปพลิเคชัน DropRich ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ น้ำหวานมีรายได้เดือนละ สองแสน กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำหวานทำแค่ ห้า เดือนนะคะ น้ำหวานได้รับกำไรจากแอปพลิเคชัน DropRich นะคะ เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วค่ะ น้ำหวานขอฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน DropRich นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ต่อให้เราจะไม่พร้อม ต่อให้เราจะไม่เคยทำต่อให้เราจะไม่พร้อมอะไรเลยก็ตาม เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ น้ำหวานเริ่มต้นที่ความที่ไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมในที่นี้ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งความรู้ แต่ที่นี่นะคะมีให้หมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นันนะคะ นันอายุ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ย่าง ห้าสิบสอง นะคะ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ เปิดบริษัทมาทั้งหมด สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ก็พอโดนโควิดมา สาม ปีนะคะ ทุกคนก็ธุรกิจรับเหมามันไปไม่ได้ หนำซ้ำนะคะ คือโดนโกงไป ห้า ล้านบาท จนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็คิดใหม่ว่าอ่ะมาทำออนไลน์ดูสิ ก็มา search เจอใน TikTok นะคะ ก็คือธุรกิจ DropRich ที่ทำอยู่ตอนนี้ คือเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ไม่ต้องแพ็ค แล้วก็ไม่ต้องส่งด้วย ก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะ ก็มาเจอบอสกุมภาวันแรก ก็คือเขาก็จะสอนในห้องคนใหม่ เหมือนคนทุกคนที่มาเจอธุรกิจนี้ก็จะมาเจอบอส เสร็จแล้วพอเราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลย เราชอบแบบนี้แหละ ก็มาทำธุรกิจ DropRich เลย เดือนแรกก็ได้ ห้าหมื่น บาทเลย พอเดือนแรกมาทำ ห้าหมื่น รู้สึกว่าเอ้ย เราทำได้นี่หว่า มันไม่ได้ยาก เราก็เริ่มศึกษาจริงจัง ทำยังไงจะติด top สิบ บริษัท เมื่อวานนะคะ เป็นวันแรกที่ติด top สิบ บริษัท เพราะว่ามีรายได้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในระยะเวลา ยี่สิบเก้า วัน อีกไม่นานก็จะเจอ เจ็ด หลักแล้วค่ะ หก หลักได้สบายแล้วตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ